จะมัวเล่นคนเดียวอยู่ทำไม สำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัย ขอชวนน้องๆอายุ 12-18 ปี มาร่วมจอยในวงร่วมสมัยบิ๊กแบนด์กับ 13 ทักษะดนตรี เพื่อเป็นตัวแทนประเทศไปร่วมแสดงคอนเสิร์ตในอาเซียน ก้าวสู่เส้นทางความฝันก่อน 31 มีนาคมนี้ ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมที่โทร 085 321 7032
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ดิฉันหมิงชาลิสาบุญครองทรัพย์ค่ะ ในนามของสำนักศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยนะคะ ขอต้อนรับพณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมค่ะ คุณสุกุมลคุณปลื้มนะคะ และท่านแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านค่ะ เข้าสู่งานแถลงข่าว โครงการพัฒนาศักยภาพบุคลากรทางดนตรี และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะ ดิฉันใคร่ขอถือโอกาสนี้นะคะ เรียนเชิญบุคคลสำคัญค่ะ ที่เกี่ยวข้องกับโครงการนี้นะคะ ได้ให้เกียรติค่ะมาพูดถึงที่มานะคะ รวมถึงวัตถุประสงค์ค่ะ และรายละเอียดเกี่ยวกับโครงการนี้นะคะ ให้ทุกท่านได้ทราบโดยทั่วกันนะคะลำดับแรกค่ะ ดิฉันใคร่ขอเรียนเชิญนะคะพณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม คุณสุกุมลคุณปลื้มนะคะ ในฐานะประธานในงานแถลงข่าวขอกราบเรียนเชิญค่ะ และท่านที่สองนะคะ ขอกราบเรียนเชิญคุณชายนครชัยค่ะ ผู้อำนวยการสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยหรือสสรค่ะ เรียนเชิญค่ะ และบุคคลสำคัญอีกท่านหนึ่งนะคะ ขอเรียนเชิญค่ะ อาจารย์วิรัตอยู่ถาวรนะคะ ผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการสถาบันดนตรี KPN และผู้อำนวยการวงดนตรีเฉลิมราชค่ะ ซึ่งเป็นดนตรีบิ๊กแบนด์ต้นแบบของโครงการนี้ค่ะ เรียนเชิญค่ะ เอาละค่ะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะโอกาสนี้นะคะก่อนอื่นเลยค่ะต้องขอถามท่านรัฐมนตรีก่อนเลยนะคะเราอยากจะทราบค่ะถึงภาพรวมนะคะของโครงการพัฒนาศักยภาพบุคลากรทางดนตรีนี้ค่ะ
ค่ะสำหรับโครงการพัฒนาศักยภาพบุคลากรทางดนตรีนะคะก็มุ่งเน้นในส่วนของเยาวชนนะคะที่ถือว่าปัจจุบันก็มีการให้ความสำคัญในเรื่องของการเล่นดนตรีนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเยาวชนเหล่านี้เนี่ยมีทักษะอยู่แล้วนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการทำโครงการนี้ก็เพื่อที่จะเสริมสร้างแล้วก็พัฒนาศักยภาพของเยาวชนในด้านของดนตรีด้วยนะคะก็ถือว่าเป็นครั้งแรกนะคะที่มีการนำเยาวชนมาร่วมกันในลักษณะบิ๊กแบนด์นะคะซึ่งก็
ค่ะ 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 ค่ะ
ในนามของกระทรวงวัฒนธรรมก็รู้สึกยินดีนะคะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งเป็นส่วนร่วมในการผลักดันให้เกิดโครงการดีๆอย่างนี้เกิดขึ้นนะคะ
ค่ะและนี่ก็คือภาพรวมนะคะคร่าวๆของโครงการของเรานะคะจากท่านรัฐมนตรีนั่นเองนะคะมาถามคุณชายบ้างค่ะอยากจะทราบถึงวัตถุประสงค์นะคะของโครงการนี้นะคะให้พวกเราได้ทราบอย่างละเอียดนิดนึงค่ะ
สำหรับวัตถุประสงค์เนี่ยเป็น หน้าที่หลักของสำนักงานอยู่แล้วที่เนี่ยจะต้องสนับสนุน เรื่องเกี่ยวกับดนตรีนะครับ แล้วเราเห็นว่าการจะทำวงบิ๊กแบนด์ขึ้นมาเนี่ยเป็นการผลักดันให้เยาวชนได้มารวมกลุ่ม แล้วก็เรียนรู้ในการเข้า เล่นวงดนตรี รู้จักวินัยของด้านดนตรีนะครับ แล้วก็ มีการ ไปสานสัมพันธ์กับกลุ่มประเทศอาเซียน โดยใช้มิติทางด้านวัฒนธรรมเนี่ยเข้าไปช่วย
ค่ะ
ครับ
นะคะแล้วสำหรับเป้าหมายล่ะคะกลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ยเยาวชนนี่เป็นกลุ่มไหนคะ
กลุ่มเป้าหมายเราจะเป็นเยาวชนตั้งแต่อายุ 12 ถึง 18 ปีนะครับ เราจะคัดจากทั่วประเทศเพื่อที่จะมา เลือกให้ได้เหลือประมาณสัก 50 คนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็รวมวงเพื่อไปเล่น แสดง หลังจากเข้าค่ายแล้ว แล้วก็ไปต่อที่ประเทศในกลุ่มอาเซียนอีกทีหนึ่ง
ค่ะแล้วสำหรับวิธีการรับสมัครล่ะคะสำหรับน้องๆที่เวลาถ้าเราฟังข่าวไปแล้วแล้วน้องๆสนใจนี่สามารถสมัครได้ยังไงบ้างคะ
ครับ ก็รายละเอียดเราจะมีอยู่ในเว็บของร่วมสมัยบิ๊กแบนด์อยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ ใน Facebook ด้วยนะครับเป็น อะไรที่เข้ากับกลุ่มเป้าหมายเรา
ค่ะ
เด็กจะเล่น Facebook อะไรพวกนี้ก็จะดูได้ง่ายขึ้นครับ
ใช่ไหมคะสำหรับน้องๆเยาวชนนะคะสามารถดูได้ตามโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆนั่นเองนะคะกลับมาถามท่านรัฐมนตรีสักครั้งหนึ่งนะคะอยากจะทราบว่าคาดหวังอะไรมากน้อยแค่ไหนคะกับโครงการนี้สำหรับน้องๆเยาวชนคะ
ค่ะก็อยากจะสนับสนุนในเรื่องของดนตรีนะคะเพราะว่าอย่างที่เราทราบกันดีดนตรีเนี่ยทำให้เกิดสมาธินะคะนอกจากนี้ก็ยังทำให้เด็กๆเนี่ยมีจิตใจที่อ่อนโยนนะคะแล้ว
ค่ะ ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งครั้งนี้เนี่ยเป็นการนำเยาวชนมาเล่นดนตรีร่วมกันก็จะทำให้เกิดความสามัคคีในหมู่คณะด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ครั้งนี้ได้มีโอกาสร่วมงานกับทาง KPN ด้วยนะคะซึ่งถือว่าเป็นสถาบันที่มีชื่อเสียงทางด้านดนตรีอยู่แล้วด้วยนะคะก็
ค่ะ
หวังเป็นอย่างยิ่งว่าครั้งนี้เนี่ยเด็กๆและเยาวชนคงจะได้ประโยชน์จากโครงการ เพราะว่าได้มีโอกาสได้ฝึก แล้วก็ได้รับความรู้จากผู้เชี่ยวชาญทางด้านดนตรีโดยเฉพาะนะคะ
ค่ะ
ก็คงจะต้องขอฝากโครงการนี้ไว้ด้วยนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนให้เยาวชนสมัครกันเข้ามาเยอะๆนะคะค่ะ
ค่ะนะคะท่านรัฐมนตรีนี่มา บอกน้องๆเองเลยนะคะแล้วก็อยากจะมาสนับสนุนน้องๆด้วยตัวเองเลยนะคะแต่ว่าอยากจะขอประชาสัมพันธ์สักนิดนึงนะคะว่าอีกในไม่อีกกี่เดือนข้างหน้านี้นะคะเราก็จะได้เห็นโฉมหน้าค่ะแล้วก็ฝีมือนะคะในการเล่นดนตรีของน้องๆเยาวชนนะคะวงดนตรีร่วมสมัยบิ๊กแบนด์นะคะทั้ง50คนนะคะก็ต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวนะคะแต่ว่าตอนนี้ค่ะสำหรับตัวหมิงเองนะคะรวมไปถึงหลายๆท่านอาจจะสงสัยนะคะว่าบิ๊กแบนด์นี่คืออะไรวันนี้นะคะเรามีผู้เชี่ยวชาญเลยนะคะรวมไปถึงจะเรียกได้ว่าผู้ก่อตั้งเลยก็ว่าได้นะคะนั่นก็คืออาจารย์วิรัตอยู่ถาวรนะคะจะมาทราบรายละเอียดนะคะให้กับพวกเราได้ทราบกันใช่ไหมคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยบิ๊กแบนด์คืออะไรนะคะรวมไปถึงมีดนตรีประเภทไหนบ้างมีผู้ขับร้องยังไงบ้างขอเรียนเชิญอาจารย์วิรัตค่ะ
ความจริงบิ๊กแบนด์เนี่ยก็มีกำเนิดมาจาก ทางต่างประเทศนะครับ
ค่ะ
คือในสมัยที่ เพลงแจ๊สก่อกำเนิดขึ้นมาประมาณสักคศ 1900 เนี่ยก็เพลงแจ๊สก็จะมียุคสมัยต่างๆเปลี่ยนมาเรื่อยๆอย่างยุคแรกเรียกว่ายุคแร็กไทม์ยุคบลูยุคเปลี่ยนมาเรื่อยๆจนกระทั่งมีอยู่ช่วงหนึ่งประมาณคศ 1940 ประมาณนั้นก็จะมีบิ๊กแบนด์เนี่ยนะครับแล้วก็วงบิ๊กแบนด์ก็มีอิทธิพลมาถึงเมืองไทยว่าก็มีคนไทยเนี่ยตั้งวงบิ๊กแบนด์ขึ้นมาหลายวงเช่นสุนทราภรณ์
ค่ะ
วงกีตาเสวีอะไรพวกนี้นะครับก็เป็นบิ๊กแบนด์
ค่ะ และสำหรับโครงการนี้ล่ะคะท่านอาจารย์ค่ะโครงการพัฒนาศักยภาพบุคลากรทางดนตรีมีความคิดเห็นยังไงบ้างคะที่เราจะสนับสนุนให้กับน้องๆมาร่วมโครงการนี้
ครับก็อย่างที่ท่านรัฐมนตรีได้เรียนไปแล้วนะครับว่า เด็กๆก็จะมีได้ประโยชน์ในการมีสมาธิมีอะไรต่างๆนี่นะครับแต่ว่า นอกเหนือจากนั้นแล้วเนี่ยนะครับคือการเล่นดนตรีเนี่ย มันจะให้ประโยชน์ก็คือว่าโดยเฉพาะเวลาเล่นรวมกันเป็นทีมเนี่ย จะทำให้เด็กๆนี่รู้จักการทำงานร่วมกัน
ค่ะ
นะครับใครมีหน้าที่อะไรคนมีหน้าที่เด่นก็ให้เด่นใครมีหน้าที่รองก็ทำหน้าที่รองตรงไหนคนไหนจะเด่นตรงไหนคนไหนมันทำให้เกิด เวลาเขาทำงานอื่นนอกเหนือจากดนตรีเนี่ยเขาก็จะรู้ว่าตัวเองมีหน้าที่อะไรทำหน้าที่อย่างเหมาะสมครับ
นะคะก็เหมือนรวมความสามัคคีให้กับน้องๆด้วยหมายถึงว่าแบ่งเวลาให้เกิดประโยชน์ด้วยนั่นเองนะคะโอกาสนี้นะคะดิฉันนะคะขอกราบขอบคุณนะคะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนะคะคุณสุกุมลคุณปลื้มนะคะแล้วก็ท่านชายนะคะรวมไปถึงท่านอาจารย์วิรัตเป็นอย่างสูงนะคะที่วันนี้นะคะได้ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยนะคะเกี่ยวกับรายละเอียดในโครงการนี้ขอกราบขอบพระคุณนะคะ ค่ะและสำหรับตอนนี้นะคะท่านอาจารย์วิรัตนะคะก็ยังจะคงอยู่กับเรานะคะบนเวที